สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีการอัปเดตวงล้อ Mythic นะคะ อัปเดตใหม่แล้วนะ วงล้อหินแดงนั่นเองนะคะ เป็นการวนกล่องหรือว่าชุดเก่าๆ หรือว่าปืนเก่าๆ เอามาวนให้เราได้สุ่มกันในราคาที่โคตรถูกนะคะ สิบ ครั้ง สองร้อย ยู ซี เท่านั้น สำหรับใครที่จับจ้องชุดไหนหรือว่าของอันไหนไว้นะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือร้อนใจไป เพราะมันจะอยู่กับเรายาวๆเลย อันนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเนี่ยกดสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ จะได้หินแดงหนึ่งชิ้นนะ ชุดที่เอามานะคะ จะเป็นของแล้วก็ชุดที่เคยมาในกล่องคลาสสิก ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเกลือมากกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบ ยู ซี เลย สิบ กล่องก็ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี ไม่มีลดราคาเลยนะคะ อื้อหือ ชุดใช้หินแดง สิบ นะคะ กระเป๋า เก้า หน้ากาก สาม ส่วนหัวน้องหมีนั้น ห้า นะ โอเค ไปต่อกัน ตอนนี้มีหินแดงสะสมอยู่ที่ สิบสี่ ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ สิบ กล่องแรกนะคะ เดี๋ยวนะ นอกจากชุดนะ เหมือนจะมีอย่างอื่นมาด้วยนะคะ โอ้ มีสกินปืนยัดเข้ามาด้วยนะคะ มี SCS มินิใจ เอ็ม เค นะคะ ก็เป็นปืนอัพ แม็ก ห้า เลเวล นะ ใครที่อยากได้ก็สามารถมาแลกได้นะคะ ดูแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ไม่สุ่มได้อะไรเลยได้แต่หิน กับนั่นแหละขยะเปียก ยี่สิบ สามสิบ รอบนี้คือได้แล้วแหละ สี่สิบ เพราะว่ามันการันตีนะคะ การันตีทุกๆ สี่สิบ เกลือสูงสุดนะ ห้าสิบ แล้ว <coughs> หกสิบ หืม มาไวหก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ของไม่ออกเลย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ <laughs> หมวกนี้ก็มีแล้ว มันเอามาวนอีกแล้ว อืม หนึ่งร้อยสามสิบ อืม มาละ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้โห คูปอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วคราวทั้งนั้นเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบ อืม มาละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สองร้อยสิบ กี่ชิ้นแล้ววะ อ่ะ สิบสุดท้าย สองร้อยยี่สิบ บะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้สะสมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็สุ่มไปทั้งหมดนะคะ สี่พันสี่ร้อย ยู ซี สองร้อยยี่สิบ ครั้งเนาะ ได้หินมาอีก เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะคะ แลกยังไม่ได้แล้วเนี่ย ก็ต้อง ถ้าสมมติว่าอยากได้หนึ่งชุดก็ต้องเท่าไหร่นะ ใช้แลกหิน สิบ ชิ้นนะคะ แต่ที่มีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวแลกเลยละกัน เอาน้อง น้องกระต่ายก่อน กับหน้ากากนะคะ เป็นชุดเซตของเขานะ โอเค เหลืออีกเท่าไหร่วะนะ เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม ทยอยสุ่มเอาเก็บเก็บนะคะ เพราะว่าไอตัวหินเนี่ยเขาจะมีขายรีทุกอาทิตย์นะ ในร้านค้านะ ชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถกดซื้อได้เลยในเกม แล้วก็อย่างที่บอกไปที่สุ่มครบ ยี่สิบห้า ครั้งก็จะได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะ สามารถเก็บสะสมหินแดงไปได้ยาวๆเลย ถ้าสายประหยัดหน่อยก็หนึ่งเดือนก็แปดชิ้นแล้วเนาะ ใครจะเอาหนึ่งชุดนะคะ ก็เก็บประมาณเดือนกว่านะคะ สิบ ชิ้นเนาะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเวลามันอัปเดตใหม่มาใช่ไหม ของเก่าที่เขาเคยเอามาให้สุ่มนะคะ มันก็จะยังอยู่ในหน้าของการแลกนะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ฮูขี้ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย